อาสอยสัมภาษณ์ทางนี้ไหม
ช่อง7
อาสอยอาสอย
เจิมนะจ๊ะคุณยูโร คุณแม่ คุณโยนใหม่สิยูโรโยนใหม่ โยนใหม่ ข้างหลัง คุณยูโรเฮงๆปังๆนะจ๊ะ เฮงๆปังๆแล้ว100 ล้านนะปีนี้
หวังว่า โอเคเลย
โอเคเลยโอเคเลยนี่เพื่อนนักแสดงเยอะมากพี่มิก เลย คุณนนท์ นี่ก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งได้นะคุณ ครับ เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ นักแสดงช่อง7สวยหล่อเลยจ้า ยกช่องยกค่ายครับ ผู้บริหาร พนักงานต่างๆ เพื่อสาวสวย เจอแล้วสาวสวยคุณฮานะสวัสดีค่ะ ไปไหน พี่ที่อยู่ไปเลย ก็เจอ งานเจอ ให้ดูประมาณนี้นะครับ
วนฝั่งนี้ได้เลยใช่ไหม
นะครับบวงสรวง เช้านี้59 ปี ช่อง7อยู่มายาวนานนะ59 ปีนะ59 ปีนะบรรยากาศนะครับ